ไม่พูดให้ฟังว่า ซีแกมน่ะเขาไปเวทีไม่แพ้วใช่ไหม ก็มี FC ดราม่าว่าไปเฮ็ดหยังนั่นนั่นนี่เขาบ่เคยมาสนเขาคือบ่เคยมาสนใจเชื่อชู้เจ้าของนั่นเขาด่ามานั่ง แต่น้องมาขออนุญาตพ่อแล้ว เพราะอย่างนี้สิพี่น้องมันเป็นอย่างนี้คือ น้องมาขออนุญาตพ่อแล้วว่าหนูน่ะจะไปเล่น เวที แม่แพรวนะ
ไปเล่นคือไปแวะไปหานะ
พยายามคือคนเคยกินอยู่กัน
อยู่ไกลไง
อืม
ผู้ใหญ่มีปัญหากันแต่ว่าเด็กน้อยมันก็บ่เป็นหยังเขาก็บ่ได้เป็นหยัง
อืม
ใช่
แม่นบ่ล่ะเขาบ่เคยสอนที่แกมว่ามึงไปสร้างคนนั้นผู้นี้เด้อ มีแต่อยากให้ไปโลดลูก
อันนี้จริง
แต่ถึงไม่ขอกลับไปใดโดยที่ไม่ต้อง
ก็แม่ถึงนางไม่ขอเราก็ไม่มีว่าจะไม่มีเจตนาจะว่าน้องก็ว่า
ใช่
ไป เย็ด
ให้เขาไปเถอะ เพราะน้องมันอยู่กับเราอยู่แล้วมันอยู่ซุมืออยู่แล้วเห็นหน้ากันมื้อละ8
เดี๋ยวเฮี้ยนมัน
ชั่วโมง
เฮี้ยนมันก็อยู่คาคืบเนาะ
แม่น
ถ้าไม่ไปเนี่ยสิ่งนี้จะน่าเกลียดผมว่านะ เพราะอยู่หน้าบ้านน่ะ
แต่อันนี้ไม่คือไม่คือทุกคนนะพี่หนุ่ม
ก็ใช่
ถูกไหม
ใช่แต่ว่ามันก็สีของน้องนะในส่วน
เด็กของเรามัน เขาสั่งสอนได้ว่ามึงไปเลย เยี่ยม มึงจะรวยไปหนามึงจะ โคตรดีแล้วล่ะคุณจะโคตรดีเลยแหละคุณจะแบบเลิศ
ถูกต้องถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านสอนตลอดเด้อ
ใช่ ถึงแม้ผู้ใหญ่จะเป็นอะไรกันเบื้องลึกเบื้องหลังให้เขาเป็นไปแต่เราเป็นผู้น้อย เรารู้ว่าอย่างน้อยเราเคยไปกินข้าวกินน้ำไปเป็นอาศัยบ้านท่านอยู่จุดเริ่มต้นก็จากตรงนั้นอยู่
ใช่
คอยสอนแบบนี้แต่ว่าลูกเพื่อนสิสอนแบบแต่ได้คอยบ่รู้แต่ว่าขันย้อนข่อยนี่ แม้อีนี่คุยสร้างแทบตายแต่ว่าเขาเคยมีพระคุณเรื่องลูกเขาก็เคยอยู่กินน้ำเพลินไปหาเพื่อนลูก 5,000 ท่านสวัสดีครับ
ครับ
กดติดตามไปน้ำเนี่ย
ว้าว ว้าว
ส่งเสริม แต่กลับกัน เด็กคนอื่นเป็นยังไงเราไม่รู้ ไม่ว่าพี่น้องอันนี้พูดตรงๆแต่ว่าถ้าเราจะส่งเสริมว่า ซีแกม อยากไปแวะอ่ะถ้าซีแกมวันนี้คือแบบเอาตรงเมื่อวานเนี่ยเวทีโตเกียวมิวสิกกับเวทีแม่แพรวมันเล่นห่างกันแค่ 4-5 โล แล้วมันผ่านบ้านซีแกมออกจากบ้านมันต้องผ่านเขาอยู่แล้ว
ใช่
มันได้ส่งมาขอความมาข่อยว่าพ่อหนูจะแวะไปเล่นกับเวทีแสงทองนะพ่อ ไปเลยลูก มันมาหอดมาเกิดมายินเลยห้อง เป็นแน่ลูกกระถามข่าวลูกแค่นั้น ส่วนมาเขาสีอะไรนี่กับซีแกมันเป็นเด็กเราอยู่แล้วเราสอนให้เขารู้จักผู้มีพระคุณ ก็ยังมาสร้างแทบตายเกลียดแทบตายหรือบ่เกลียดหรือเกลียดด้วยเราไม่มีสิทธิ์จะไปสอนเด็กในทางที่ไม่ดี
ไม่เกี่ยวกับกู
แต่ถ้าเด็กอันนี้เรื่องปกตินะแต่ถ้าเกิดเด็กคนนั้น อันนี้คือการสอนที่ปกติแต่สอนไม่ปกติคือ
ครับ
เหนือบอ ถ้าสมมุติหมู่บ้านนี่ซีแกมบ่ไปก็อาจจะไม่มีคนมาก็ได้หรือถ้ามีคนมามันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า ใกล้แค่นี้ก็บ่มาหากันเนาะ
เหรียญสองด้านอยู่แล้ว อืม
แต่มันก็มีสองให้มองอยู่แล้วแต่มองแต่ว่าเด็กมันไปอ่ะ
ครับ ครับ
เด็กที่อยู่กับเราอ่ะมันไปอยู่แล้วเพราะเราไปรถลูกมึงสิโด่งดังไปนามึงสิ สูงส่งไปนาตรงเฮาหูจากผู้มีพระคุณ ไปส่งก็ได้มันอยากไปว่าห่างเลยไม่อยากส่งเลยแต่ว่าเหรียญก็มีให้ดูสองด้านอยู่แค่นั้นถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
เอามันมีเหรียญไปกับเหรียญอะไรก็คิดเอาเองพวกนี้ฟังเพราะเรา
ถูกต้อง
FC เราไม่ต้องไปดราม่าเลยให้น้องไป เพราะสุดท้ายแล้วน้องเป็นโตเกียวมิวสิก